181 สื่อลับพลังวิญญาณปาฏิหาริย์แห่งชีวิตตอนที่ 10 พันธมิตรแห่งสัจจะ และมือปราบรหัสทมิฬ ภายหลังเสียงปืนมหาปลัยสงบลง ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันที่ปกคลุมด้วยไอวิญญาณ นนท์ยืนสงบนิ่งอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง พลางเก็บสมุดบันทึกของพ่อไว้แนบอกอย่างหวงแหน แสงไฟไซเรนสีแดงน้ำเงินเริ่มวูบวาบสะท้อนกับแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมกับการปรากฏกายของบุรุษผู้หนึ่งในชุดนอกเครื่องแบบ ที่ดูภูมิฐานแต่ดุดัน ชายคนนี้ก้าวเข้ามาในที่เกิดเหตุด้วยฝีเท้าที่มั่นคง สายตาคมดังใบมีดกวาดมองไปรอบพื้นที่ราวกับสามารถแกะรอยความจริงได้จากเพียงอากาศธาตุ เขาคือพันตำรวจโทอชิระ ผู้ช่วยผู้บัญชาการหน่วยสืบสวนพิเศษ มือฉมังที่ขึ้นชื่อเรื่องการไขคดีที่เป็นไปไม่ได้ เขาหยุดยืนอยู่ต่อหน้านนท์ พลางจ้องมองรอยบุบสลายของผนังตึก ที่เกิดจากแรงอัดมหาศาลเขาทำได้ยังไง รอยพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ธรรมดาจะสร้างขึ้นได้ และปลอกกระสุนพวกนี้ทำไมถึงมีรอยแตกละเอียดเหมือนโดนฟ้าผ่า อชิระเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่นิ่งลึกที่เปี่ยมด้วยอำนาจ นนท์สบตาอชิระด้วยความสงบ เขาพบว่าชายคนนี้ มีรัศมีแห่งความเที่ยงธรรม ที่กล้าแข็งประหนึ่งเกราะกำบังอาถรรพ์ ผู้กองครับมีบางอย่างที่ปืนและกฎหมายมองไม่เห็น แต่เข็มทิศในมือของผมมองเห็น และสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้คือโศกนาฏกรรมที่มีรหัส 181 เป็นตัวแปรสำคัญ นนท์ยื่นสมุดบันทึกที่เปื้อนเลือดให้ดูเพียงครู่เดียว ทันใดนั้นแววตาของอชิระพลันวูบไหวด้วยความประหลาดใจ คุณคือนนท์ ลูกชายของคุณนิมิตอย่างนั้นหรือ อชิระเอ่ย ด้วยความโศกเศร้าที่ซ่อนไว้ไม่มิด ผมตามหาคุณมานานแล้วนนท์ คดีของพ่อคุณคือคดีเดียวในชีวิตที่ผมไม่สามารถไขคดีได้ และมันคือคดีที่พรากพี่ชายของผม ซึ่งเป็นคู่หูของพ่อคุณไปในคืนนั้นด้วย วินาทีนั้นเองเส้นด้ายแห่งโชคชะตาได้ผูกปมเข้าหากันอย่างแน่นหนา นนท์และอชิระต่างตระหนักได้ว่าพวกเขาไม่ได้สู้เพียงลำพังอีกต่อไป นนท์ใช้พลังวิญญาณสื่อสารกับอดีตที่ฝังอยู่ในพื้นที่ ส่วนอชิระใช้สติปัญญาและยุทธวิธีในการกระชากหน้ากากผู้บงการที่หลบซ่อนอยู่ภายใต้เงาของอำนาจและกฎหมาย พันธมิตรระหว่างสินแสผู้สื่อวิญญาณและมือปราบผู้ถือสัจจะ จึงอุบัติขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ท่ามกลางซากโรงพยาบาลร้าง อชิระเผยข้อมูลลับว่า กลุ่มคนชุดดำที่ลอบโจมตีนั้นเกี่ยวพันกับเครือข่ายธุรกิจมืดที่ใช้ไสยภูมิศาสตร์ ในการผูกขาดความมั่งคั่งของเมือง และผู้ที่อยู่เบื้องหลังอาจเป็นคนในระดับนโยบายที่นนท์คาดไม่ถึง นนท์หลับตาลงสัมผัสพลังงานเข็มทิศอีกครั้ง รหัส 181 เริ่มเปล่งแสง ชี้นำทางไปยังพิกัดใหม่ที่อยู่ใจกลางย่านเศรษฐกิจที่มั่งคั่งที่สุด ไปกันเถอะครับผู้กอง ถึงเวลาที่เราจะไปทวงความยุติธรรม คืนจากพวกที่เล่นตลกกับวิญญาณและชีวิตผู้คน นนท์กล่าวด้วยความแน่วแน่ การสืบสวนครั้งใหญ่เริ่มต้นขึ้นอย่างวิจิตรการตา ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของนนท์เริ่มมีมิติของการแก้แค้นที่ชอบธรรมและการผดุงความยุติธรรมเข้ามาสอดประสาน พวกเขาทั้งสองกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่คฤหาสน์ห้าธาตุสถานที่ลึกลับที่ลือกันว่าเป็นศูนย์บัญชาการของผู้บงการใหญ่ รหัส 181 จะเปิดเผยความลับในระดับโครงสร้างอำนาจได้อย่างไร และอชิระจะสามารถปกป้องนนท์จากแผนการลอบสังหารครั้งใหม่ได้หรือไม่ ความจริงที่เจ็บปวดกำลังจะเปิดโปง โปรดติดตามตอนต่อไปใน 181 สื่อลับพลังวิญญาณ ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตตอนที่ 11 ครับ